ชีวิตที่มีความสุข คือชีวิตที่พอใจในสิ่งที่ตนมี ชีวิตที่ไม่ต้องไปแข่งกับใคร ชีวิตที่ทำทุกอย่างด้วยความสบายใจ และชีวิตที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
ตอนนี้ผมมาเปิดร้านอยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีแล้ว จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ เป็นงานฉีดโมทั้งหมดผมปั้นในคอมพิวเตอร์ หรือปั้นด้วยมือก็สั่งงานได้ ผมไม่อยากอยู่ห้อง แล้วก็บ่นนู้นบ่นนี่ก็เกรงใจทุกคนในโซเชียลเลยออกมานั่งทำงานให้พี่ชายดีกว่า แล้วอย่ามาดูงานกัน งาน portrait คุณลุงสวัสดีครับ ครับได้ลูกค้าเยอะครับ เยอะครับ ผมสามารถเอารูปวาดใส่ในเหล็กได้ อันนี้เป็นรูปวาดผมที่จำหน่ายใน Lazada Shopee ให้บูชา แล้วผมก็เอาลงโลหะ ลงเหล็กนะครับ แล้วก็ฐานอยากได้ฐาน สัตว์หิมพานต์แบบไหนผมก็ปั้นให้ได้ อันนี้ผมปั้นในคอมแล้วก็ฉีดโมมา เป็นราหู แล้วก็มีเหมราช หัวเป็นหงส์ตัวเป็นสิงห์ แล้วก็หงส์โอ้หล่นละ อันนี้ก็สั่งได้แล้วทำเป็นล็อกเก็ตอะไรเพื่อไปทำล็อกเก็ตอะไร หรือสั่งผมทำล็อกเก็ตก็ได้ แต่ผมจะเป็นเนื้อเนื้อใยสังเคราะห์เนื้อพลาสติกนะครับ ถ้าเกิดหล่อเป็นโลหะก็คุยกับผมอีกทีหนึ่งเนี่ย ฐานพระสั่งได้อยากได้แบบไหนอยากเขียนแบบกันสดๆแล้วก็ สั่งงานกันนะครับ อันนี้ก็หัวโขนฉีดโมมานะครับ หรือปั้นมือก็ทำได้แบบโบราณก็ทำให้ได้นะ อันนี้ก็งานเก่าๆฉีดโมพวงกุญแจลพบุรีบ้านเรา มีหลวงพ่อคูณ ก็เข้าไปดูในอันนี้ก็องค์พ่อรอเก้า เข้าไปดูในเฟซใน TikTok ผม มองเห็นไหมครับต้องมาดูด้วยตา โอเคครับจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ผมกินข้าวก่อน ข้าวสิบบาทกับข้าวสิบเอ้ยกับข้าวสิบบาท ข้าวสิบบาท ร้านอาต่อนักข่าวช่องเจ็ดเลย ผมหมดตัวแล้ว มีติดตัวยี่สิบบาท โอเคครับ อยู่วิทยาเลย เลยงานดีกว่าอาดงชัยยังไงก็ โอนตังให้ผมด้วยนะครับ ห้าพันนะผมต้องใช้จ่ายครับ เออเลยสัญญาจ้างกันมาหลายวันแล้ว แต่ผมก็ คิดว่าเออคุณอาเดือดร้อนอยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวอาก็คงโอนให้ หรือคุณอาไปเที่ยวต่างประเทศ ผมก็เจอหลายเรื่อง ผมก็มีคำแรงๆออกมาหลายคำบ่นเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ย ด่าหลายๆเรื่องรวมกันก็เลย เกรงใจคนในโซเชียล โอเคครับผมเคลียร์งานแล้วกินข้าวก่อน โอเคครับ ว่าในธนาคารมีอยู่สักยี่สิบบาทนะอย่าไปขูดดูเน็ตก็ไม่มี โอเคครับ ไม่รู้จะโพสได้หรือเปล่าเนี่ย Wi-Fi เครื่องอ่ะ Wi-Fi ใช้บนบิ๊กซีได้แต่ใช้ที่หอไม่ได้เครื่องอะไรก็ผมไม่ไม่รวนไปหมดละ ขอบคุณร้านพี่ปาร้านโทรศัพท์พี่ปาพี่ๆที่ผมผ่อนโทรศัพท์มาสอนเด็ก ยังไม่ได้จ่ายเขาเลย ขอให้ตอนเน็ตอีกโอเคครับขอบคุณบิ๊กซีลพบุรีครับ ทำงานแล้วกินข้าวก่อน อาบน้ำมาดีกว่าไม่งั้นเป็นโรคจิตโพสโพสอะไรด่าอะไรพูดอะไรแรงๆโทษที โทษเพราะช่างเนี่ยโทษทุกคนทั้งโลกเนี่ย บางคนก็ไม่รู้เรื่องอะไรต้องมาฟังผมบ่นผมได้ นะครับเรียกสั่งงานเข้ามานะครับ นี้ผมเริ่มงานแล้วครับเดี๋ยวมาดูงานกัน เมื่อกี้ผมก็โทรไปหาอาธงชัยก็ไม่ได้รับสาย ผมโทรมากี่วันแล้วเนี่ย คุณอาครับ ยังไงโทรกลับมาคุยกับผมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ เออถ้าเกิดยังไม่พร้อมมีอะไรก็ท้าทามผมหน่อยคุณอา โอ้ให้ผมอ่ะ โอ้ ค่าใช้จ่ายอะไรก็ต้อง โอ้ ผมก็พอไปขอตังค์แม่กินข้าวอีก เออใส่ลงกับแม่อีกโอเคโทษทีครับแม่ เดี๋ยวผม <laughs> คิดเดี๋ยวกูทำปืนมันไล่ยิงแม่งให้หมดเลยเนี่ย กาดยิงแม่งเลย <laughs> โอเคครับทำงานลูกค้าเดี๋ยวโอเคครับผมใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ มีงานฉีดโมไงก็สั่งงานได้นะครับ ผม เริ่มไม่ค่อยเชื่อพวกข้าราชการไม่เชื่อมาตั้งนานละแม่งมีแต่โกงกิน อะไรเงี้ย เอาหน้าหนังควายหน้าหนังหีมาคุมกันแล้วบอกตัวเองดีตัวเองเด่นนะ โกงกินกันฮะ แค่ผมอยู่วิทยาบุรี มาดูงานกันดีกว่า โอ้ยผมแม่งก็มีหลายเรื่องเดี๋ยวโดนโกงนู่นโดนโกงนี่ผมพูดอะไรแรงก็ขอโทษทุกคนนะครับทั้งโลก โอเคครับมาลุยงานกันดีกว่า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกคนนะครับ เออ พี่ชายครับ จะได้หน้าพี่สาวแต่ผมดูแล้วผม จะวาดเบี้ยวนะครับเนี่ยอย่าพี่ชายตรงนี้แล้วกระดาษจะเหลือเยอะเลยตรงนี้โอเคครับ เดี๋ยวผมเคลียร์รูปให้ครับพี่ชายครับ <laughs> วันนี้ใช้ อี แท่งเดียวนะ ผมรวนไปหมดละโทษทีครับที่พูดอะไรแรงๆออกไปโอเคครับ จะวาดรูป ปล่อยหัวให้โลกแล้วผมจะ วาดรูปอย่างเดียวละ ครับ ยังไงอาธงชัยก็ โอนให้ผมด้วยนะครับผมแย่แล้วแล้วก็ ผมก็จะคิดว่าอาธงชัยไปต่างประเทศแล้วกันยังไม่ได้กลับมา ผมไม่อยากแจ้งความอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ มาอย่ามาดูงานขอบคุณพี่เสียบลีให้นั่งงานครับ นี่ครับ ตอนนี้วาด อี ไม่ได้วาดด้วย อี นานแล้ว ตอนนี้จะทำอีกข้างแล้วครับพี่ชายครับจะเหมือนไหมนี่แต่ว่าไม่สวยเก่าขอโทษนะครับ ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ หรือจะเอาภาพใส่โลหะอะไรก็ได้เพื่อใส่ล็อกเก็ตนะครับหรือให้ผมทับล็อกเก็ตก็ได้หรือจะปั้นพระปั้นฐานก็บอกได้ครับ โอเคจะไปฝากแล้วครับพี่ชายครับ ก็ พูดอะไรไปก็พยายามไม่พูดแล้วครับผมเกรงใจคนในโซเชียล โอเคครับแต่ก็เครียดแล้วแต่ก็ จะจิตอยู่โรงงานมากที่สุดครับ ไงคุณอาธงชัยโทรมาด้วยนะครับผมแย่แล้ว นะครับว่าต่อแล้วครับ ครับผม ผมว่าผมจะเริ่มงานให้พรุ่งนี้ครับพี่ชายตาผมไม่ไหวดูงานไม่ออกแล้ว หรืออาจจะวาดใหม่ด้วยนะ แต่ไม่ไม่ไหวหรืออาจจะทำต่อ โอเคครับหรืออาจจะไปนอนพักโอเคครับผม ไม่ไหวละ เอ้ยขอบคุณแม่ผมที่โอนตังค์ให้ร้อยหนึ่งครับ ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ หรือจะให้ทำวัตถุมงคลบอกได้ครับจะเป็นเหล็กเป็นโลหะเป็นเนื้อสำริดแต่ในห้องผมมีแค่ เนื้อทองเหลืองนะครับโอเคครับไงอาธงชัยติดต่อมาด้วยนะครับโอนตังค์ให้ด้วยนะครับอีกห้าพันนะครับผมแย่แล้วโอเคครับ โอเคเก็บอีกหน่อยดีกว่า เก็บเก็บไปงานพอเทสเอ้ยมันต้องค่อยๆทำโอเคครับโนก็ว่าไม่เก่งครับพี่ชายครับ สู้ตายครับขอบคุณพี่ซีอย่าบรีให้นั่งนะครับ ขอบคุณร้านเน็ต พี่พี่ครับที่ให้แชร์เน็ตครับไม่งั้นคงไม่มีโพสครับโอเคครับสู้ตายครับบิ๊กซีบิ๊กซีอย่าบุรี ว่าจะกลับไปพักตา แต่ก็หยุดไม่ได้เก็บเก็บไปเรื่อยเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเก็บน้ำหนักให้เยอะที่สุดหน้าจะขาวขึ้นอีก เก็บน้ำหนักให้เยอะที่สุดหน้าจะขาวขึ้น แก้แก้ก็พี่ชายบ้านไม่ดีโทษทีครับแก้สุดๆตาผมก็ไม่ไหวแล้วผมต้องพักแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับอยู่บิ๊กซีอ่ะบุรีครับ ถ้าโน้ตไม่ไหวแล้วปวดหัวอะไรไปกินเหล้าร้านไหน ติดตังขอโทษเจ้าของร้านด้วยนะครับ โอเคครับ สู้ตายครับพี่ชายจะว่าให้ดีครับเอ้ยจะเหมือนไหมนี่ จะกลับไปพักตาแม่งก็หยุดมือไม่ได้อยู่ผมเนี่ย โอเคครับสู้ตายก็จะปรับไปเรื่อยครับพี่ชายครับผมว่าไปสวยเก่าขอโทษนะครับ อ้ายสู้ตายครับ เก็บเสื้ออยู่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่เก็บปล่อยขาว หน้าดำชัวร์ ผมต้องเก็บ detail ให้หมดเลยเงา เพื่อ มาบั่นทอนหน้าเนี่ยครับ โอเคครับ เด็กๆถ้าเกิด หน้าเนี่ยต้องขาวที่สุดนะ แต่ถ้าเกิดปล่อยขาวแม่งก็งั้นๆอีก ดูเป็นการ์ตูนอีกเด็กๆ เราก็ต้องแบบ เก็บให้ผมหนักขึ้นให้เสื้อหนักขึ้น เพื่อหน้าจะได้ขาวนะ โอเคครับ เป็นทริปเล็กๆน้อยๆจากครูโน๊ตลพบุรี ช่วงเวลาเครียด สัญญาว่าจะไม่หนีไปกินเบียร์ ก็เครียดเหมือนกัน โอเค กินเบียร์ก็สร้างหนี้ โอ้ยจะกินดีไหมเนี่ย โอเคครับ สู้ตายครับพี่ชาย กลับไปพักตาดีไหมเนี่ยแล้วกลับมาวาดต่อ โอเคครับ ขอบคุณพี่ซีหยาดบุรีที่นั่งทำงานลูกค้าครับ จะเรียกสั่งงานโทรมานะครับ มีงาน ภาพวาดในเหล็กนะ ผมสามารถเอาภาพวาดใส่เหล็กได้นะครับ เราสามารถปั้น ฉีดโมออกมาจะหล่อเป็นโลหะเป็นเงินเป็นทองเป็นหน้าสำริดก็ทำให้ได้นะครับ โอ้ยที่ตอนนี้ให้ใครแบบ ติดอะไรเงี้ยมั้งแบบโอ้ย ผมช็อตไปหมดเลยครับ ไงอาธงชัย โอนตังค์ให้ผมด้วยนะ ผมแย่แล้วครับ น้องก็เครียดหลายเรื่อง โดนเรื่องนู้นเรื่องนี้ มีคำพูดไม่ดีก็ขอโทษครับ อาธงชัยครับ ครับสู้ตายครับ พี่ชายว่าเป็นดีโทษทีครับ นี้ผมขอหยุดพักตานะครับ พี่ชายครับ เดี๋ยวจะมาเก็บให้อีกครับ เก็บพี่ชายวาดพี่ชายตรงนี้แล้วก็เก็บ เก็บไป โอเคครับโน้ตวาดไม่สวยครับขอโทษครับ ก็โอ้โห ซื้อมา จนได้ใช้สักที ค้นในกล่อง ที่เหลาดินสอ เหลาได้ยัน อี อี ปรับหัวได้ จะให้แหลมขนาดไหนปรับระดับได้ โอ้โห ช่วยงานได้เยอะ ไม่ต้องใช้กบ ไม่ต้องใช้คัตเตอร์ โอเคครับโน้ตวาดไม่สวยเก่าขอโทษครับพี่ชายครับ เดี๋ยวจะเก็บให้อีกครับ ขอบคุณพี่ซีหยาดบุรีครับ ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ก็มีงานฉีดโมอยากปั้นในคอมหรือปั้นในคอมแล้วก็หล่อออกมาเป็นต้นแบบ แล้วก็ไปหล่อเป็นโลหะได้นะครับ ก็สั่งงานได้ จะเอาภาพวาด อันนี้ภาพวาดใหญ่ขนาดเนี้ย แล้วผมก็ใช้เลเซอร์เข้าคอมใช้เลเซอร์ ยิงใส่โลหะ เพื่อไปทำเป็นจี้ได้ จี้ห้อยคอได้นะ สั่งงานได้ ฐานผมก็ปั้นในคอมออกมานะครับ แล้วก็ฉีดโมมา หัวโขนก็ปั้นในคอมแล้วก็ฉีดโมมา มีหัวแก่ แล้วก็เศียรพ่อแก่แล้วก็หัวพิฆเนศออกไปหนึ่งหัวแล้วครับ หรือยังไงสั่งงานได้ใน Lazada Shopee นะครับ แล้วก็หรือสั่งปั้นได้นะครับ จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ โอเคครับ ผมไปพักตาแล้ว ไม่ดื่มเนี่ย ดื่มก็เป็นหนี้ กินน้ำกล้วยหอมแล้วก็พักตานอนสักตื่นนะอาจจะมาวาดให้เสร็จเลย เพราะมีอีกหลายงานที่ต้องลุย โอเคครับ งาน งานเจ้าพ่อสัพพกายก็เป็นงานของคุณอาธงชัย แล้วก็ปั้นหนุมาน ก็เป็นของคุณอาธงชัยอีก แล้ว พระพรหม งานทองผม อีกห้าพันยังไม่จ่ายงานหมื่นกว่าบาท <laughs> แล้วผมจะกล้าทำต่อไหมเนี่ย งานธงชัยถ้าเกิดอยากไง สัพเอาสัพพการ แล้วก็หนุมานก็ จ่ายอีกห้าพันผมค่าพระพรหม แล้วก็จ่ายค่าเจดีย์ทองผม หมดแล้วผมก็จะลุยงานต่อให้นะครับคุณอาธงชัยครับ ผมบ่นบ่นอะไรหรือพูดอะไรแรงๆไปก็อย่าว่ากันนะครับผมก็เครียดหลายเรื่องโดนโกงตังคอมพังรถพัง เละเทะไปหมดชีวิต ค่านู่นค่านี่ค่าหอค่าเน็ต ค่ากินค่าอยู่ เงินผมยังไม่มีเลยครับเนี่ย โอเคครับผมพักแล้วครับ ไงพี่ชายครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยให้ต่อครับโอ้โห โอเคครับน้องบ้านพี่เสือเก่าขอโทษครับ กราบขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ เรียนสั่งงานโทรมานะครับ ห้องก็ยังล็อกอยู่ยังไม่ได้จัดเลย มัวแต่ซ่อมคอมมัวแต่เครียด นะครับกราบคุณคุณแม่ผมที่ให้ตังร้อยนึงให้กินน้ำกล้วย น้ำกล้วยปั่น ผสมนมสด <laughs> ผมกินมาสองสามวันแล้วเนี่ยติดแล้ว ชอบมาตั้งแต่ตอนอยู่หอที่กรุงเทพแล้ว แต่เวลากิน เขาจะปั่นแค่กล้วยมันไม่ค่อยมีกลิ่นอ๋อมันต้องใส่ นมสดไปด้วยอ่ะ นมสดเราก็มันจะมีปรุงกลิ่นด้วยมั้ย เออ มาหามาทำปั่นเอง <laughs> นะครับติดแล้วนะกล้วยปั่นนมสด อืม ทำมากๆครับ เดี๋ยวพักเขียนทีดีกันบ้างนะ กลับห้องนะครับ ถ้าไม่สวยโทษทีครับพี่ชายเดี๋ยวพรุ่งนี้ปรับให้อีกครับ ครับกินกล้วยครับ เดี๋ยว ทำไปเก็บไปอะไรเงี้ย <laughs> อย่างหรอ ครับ ยังดูหนังสือ นะครับ
ชีวิตที่มีความสุข คือชีวิตที่พอใจในสิ่งที่ตนมี ชีวิตที่ไม่ต้องไปแข่งกับใคร ชีวิตที่ทำทุกอย่างด้วยความสบายใจ และชีวิตที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน